ขุนพลล่ะขุนพลพลังประชารัฐมีไหม
อ๋อมีอยู่แล้วฮะก็ นำโดยท่านหัวหน้านะฮะท่านพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณท่านจะอภิปรายเปิด
ลุงป้อม
ใช่ลุงป้อม
เปิดอภิปรายเอง
ฮะใน เขาเรียกว่า อภิปรายเปิดก็ต่อจากผู้นำฝ่ายค้าน
ต่อจากคุณเท้ง
ต่ออ่าของเขา เป็นอภิปรายเปิดแล้วหลังจากนั้นก็ท่านท่านหัวหน้า
สักกี่นาที
ก็แล้วแต่ท่านนะฮะนะ ที่เตรียมไว้มั่งก็ก็พอประมาณนะฮะ
โอ้แต่นี่เป็นไฮไลท์เลยนะ
นะก็ให้ได้สาระให้ได้สาระครบ ในการอภิปรายเปิดก็คือภาพรวม
โอ้ผมว่าคนรอฟังลุงป้อมเยอะมากนะ
ดีฮะมีสื่อสนใจมากก็ดีแล้วก็
ฮะ
แล้วก็ท่านก็ จะได้ คือ ไอ้คนที่ไปพูดว่าร้ายทั้งหลายมันจะได้จบอ่ะนะฮะก็ตั้งแต่ท่านไปออกรายการ
ครับ
กับอาจารย์ยิ่งศักดิ์ที่ช่องเจ็ดอ่ะ
ครับ
ครั้งนั้นก็ช่วยได้เยอะ
ฮะ
ทำให้เห็นความจริงที่มันไม่เป็นจริงอย่างที่มันไปที่ไปว่าท่านเสียเสียหายหายอะไร มันไม่จริงทั้งนั้นแหละ
แหมแต่อาจารย์ยิ่งศักดิ์ก็ถามน่ารักนะเคยเคยจีบผู้หญิงไหม
ท่านเอาใจใส่ โอ้ เออไอ้
อ่า
ไอ้นั่นไม่เป็นไรไม่ได้เกี่ยวกับพรรค แต่ไอ้เรื่องที่เกี่ยวกับพรรค โอ้ผมในฐานะเลขาธิการพรรคผมฟังท่านท่านหัวหน้าไปออกรายการทีเดียวเนี่ยผมสบายใจมากเลยพรรคเราเนี่ยเคลียร์ได้ทุกอย่างนะมั่นคง
เท่ากับพลังประชารัฐยุคนี้พร้อมพร้อมนะไล่ตั้งแต่หัวหน้าพรรคส่วนขุนพลรบมีครบอยู่แล้ว
มั่นคงเลย พร้อมที่สุด ครบหมดครบ
มีครบนะครับ
ครบแน่นทั้งวิทั้งขุนพลรบทั้งวิชาการทั้งอะไรต่างๆผมว่าของเรามากกว่าพรรคอื่นครับ
ฮะ แต่ ปัญหาใหญ่คือถ้ามีการอภิปราย
อ๋อพูดถึงเรื่องอภิปรายใช่ไหม
ไม่ไม่เนี่ยเนี่ยเนี่ยลุงป้อมเนี่ยจะเปิดใช่ไหมปัญหาใหญ่คือถ้ามีการอภิปรายนะพวกคุณอาจจะไม่ได้พูดเพราะว่าเขาห้ามพูดชื่อคุณทักษิณเด็ดขาด
ฮะ อภิปรายเปิด มีฮะ ก็ไม่ต้องไปพูดก็ได้นะฮะไม่ใช่ว่าต้องไปพูด ชื่อคุณทักษิณอย่างเดียว ที่จริง หลังอภิปรายอาจจะมีสื่อไปเรียบเรียงนะฮะว่าคำพูดอะไรหมายถึงคุณทักษิณมาก นะฮะ อ่าผมไม่รู้นะผมไม่ได้พูดถึงอะไรนะเช่น
อ่า
นักโทษเทวดานี่หมายถึงใคร
อ๋อเข้าใจแล้วหมายความว่าฝ่ายค้านเองก็ควรจะต้องรู้ว่ากระบวนการเตรียมเตะตัดขาเตรียมประท้วงมีเยอะแยะเพราะฉะนั้นคุณก็หาคำอื่นมาพูดให้มันเลี่ยงไปได้
เออ อืม ไม่พูดไปแล้วเขาก็ประท้วงไปก็จะได้ศึกษากันเลยว่าเรียบเรียงศัพท์นะ ศัพท์ว่าคุณทักษิณนี่มันมีอะไรบ้างจะได้
เช่นนักโทษเทวดา
เออเดี๋ยวใครไปงัดอีกคดีนู่นคดีนี่อ่ะนักอะไรเรื่องนักโทษคดีทุจริตนะนะเรื่อง
เออ สทร
เอออะไรเงี้ย
ชั้นสิบสี่อะไรอย่างนี้
นะ ผมว่าหนักกว่าชื่อนะ
ไม่หนักใจคือคือคือตรงนี้ในฐานะเลขาธิการพรรคฝ่ายค้านไม่หนักใจต่อให้เขาประกาศเลยว่าห้ามพูดชื่อก็ไม่หนักใจ
มันประกาศไม่ได้ก็พูดไปก็ประท้วงไปแล้วก็ถอนนะแต่ถอนแล้วส่วนโยนไปตรงไหนไม่รู้
อ่า
<laughs> เอาพูดไปแล้วขอให้ถอน
ฮะ
นะ
แต่ถอนแล้วจะพูดอะไรใหม่เดี๋ยวว่ากันอีกที
ไม่ถอนแล้วไปโยนตรงไหนไม่รู้
อ่าเข้าใจเข้าใจเข้าใจถอนแล้วโยนทิ้งไปอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้
ไม่ ที่จริงไอ้พอไปพูดชื่อแล้วไปขอให้เขาถอนเนี่ยบางทีมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ครับ
การถอนแสดงถอนเอาไปทิ้งหรือเปล่าอะไรเงี้ย
นี่เห็นไหม
ไม่ค่อยไม่ค่อยดีอ่ะ
ซักฟอกนอกสภามันสนุกตรงนี้แหละผมเข้าใจซักฟอกนอกสภามันสนุกตรงนี้แหละ
ผม ผมไม่อยู่ในสภาถ้าอยู่ผมก็จะแซวกลับ ผมท่านจะให้ถอนไปไหนครับ
<laughs> ถอนแล้วไปทิ้งตามข้างทาง
ถอนไปทิ้งที่ไหนเหรอ
<laughs> คูน้ำคูอะไรก็ว่าไป เอาเป็นว่าถ้าในปีกพลังประชารัฐนะครับเอานี้สรุปก่อนว่าในสภาน่าจะเกิดการซักฟอกแน่นอนมีการอภิปรายแน่นอน
อ่ะ
ต่อให้จะห้ามเอ่ยชื่อก็ไม่หวั่นเกรงเพราะเขาเตรียมไว้แล้วตั้งแต่หัวหน้าพรรคลุงป้อมจนไปขุนพลรบทุกคน
พร้อมฮะ
อ่าหัวข้อเขาก็บอกไปแล้วว่าสี่ สี่ ห้าหัวข้อนั้น
อ่าฮะ
ทีนี้กลับเข้ามา
มากกว่าสี่อ่าฮะ
เราคุยกันตรงนี้ว่าอาจารย์มองว่าเพื่อไทย ในฐานะที่พรรคต้นสังกัดของนายกรัฐมนตรีแกเป็นหัวหน้าพรรคก็หวั่นๆเหมือนกันเห็นม็อบไหมตอนนี้อาจารย์เห็นม็อบหรือยังเริ่มมีม็อบเยอะแล้วนะ
ก็ เห็นมีการเคลื่อนไหวละ
อืม
ก็เป็นเขาฮะฮะก็ มาแต่ ไอ้ทางซีกรัฐบาลก็รู้แก้วฮะ ไม่ใช่รู้แก้ว ก็กลัวจัดก็สมควรกลัวนะ ไอ้ที่รีบไม่เอาเรื่องคาสิโนเข้าครม.
อ่าจริงๆต้องเข้าเมื่อวานตามตามตามที่เขาคิดคือจะเอาจะดันนี่เข้าครม.เมื่อวานนี้
เดิม ต้องเข้า ใช่ใช่ก็กลัวเจอกับม็อบ
ถอย อ้าวเมื่อวานพี่ตู่จตุพรคุณพิชิตชัยมงคลเขาม็อบแล้วนี่เขาเคลื่อนแล้วอะ
อืม แล้วม็อบนี่ขึ้นนะผมว่า
ขึ้นไหมขึ้นไหม
กรณีคาสิโนนี่ขึ้นแน่เพราะมันไปกระทบกับสังคม มันเป็นกระทบกับ ความรู้สึกจิตใจที่ห่วงใยไปถึงลูกๆหลานๆอะไรทั้งหมดอ่ะ มันเหมือนไอ้เรื่องนิรโทษกรรมสุดซอยไง มันเป็นความเหลือเป็นความไม่ยุติธรรมความเอาเอาเขาเรียกอะไรเอกอภิสิทธิ์อะไรเยอะแยะไปหมดนะฮะ นะมันทำให้ไม่ไม่ไม่ชอบด้วยความยุติธรรมในสังคมไทย ไอ้ไอ้ตัวคาสิโนก็เหมือนกันนะมันทำให้เกิดความมัวเมาสร้างสิ่งที่ไม่ดีขึ้นมามากมายในสังคมในประเทศ
ฮะ
ซึ่งเขาคัดค้านประชาชนเนี่ยคัดค้านสามารถมีมวลชน สนับสนุน เยอะ แล้วแล้วแล้วมันก็จะไปรับกับหลายเรื่องนะ คือถ้ารัฐบาลสมัยคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยผมยังว่าเข้มแข็งกว่าสมัย คนนี้นะเป็นนายกนะ สมัยนู้นเขามีสองร้อยหกสิบกว่าเสียงนะ
สองร้อยหกสิบห้าอืม
อ่าหกสิบห้าเสียงพรรคเพื่อไทยอ่ะ
ครับ คือคือเขาเบ็ดเสร็จเด็ดขาด
อ่าอ่าแล้วก็เบ็ดเสร็จเด็ดขาดคุมทุกอย่างได้หมดนะฮะ ยังเอาไม่อยู่เลยนะฮะนะ
อ๋อ
เออ
คือหมายความว่าเสถียรภาพรัฐบาลในสมัยคุณยิ่งลักษณ์
โอ้ดีก็เยอะ
ถ้าเทียบกับสมัยแพทองธาร
โอ้ยคนละ
พรรคเพื่อไทยวันนี้มีแค่หนึ่งร้อยสี่สิบสอง
เออตัวเองแต่ร้อยสี่สิบสองนี่ตัวเองลืมไปอยู่ตลอดนะฮะ โดยเฉพาะเจ้าของพรรคอ่ะ ผมพูดชื่อไม่ได้อีกอะนะ
ก็พูดได้ <laughs> ผู้มีบารมีนอกพรรคอ่ะ
ไม่ใช่แค่บารมีก็เจ้าของพรรคอะฮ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 ะ
อ่า
เจ้าของพรรคเขาก็ ลืมไปว่าเขามีแค่ร้อยสี่สิบกว่านะก็ทำตัวกลางอะไรจะขนาดนั้นนะนะฮะ
อ๋อ
เออมันก็ไม่มันไม่มีความมั่นคงอะไรเสถียรภาพในมิติผมเป็นฝ่ายการเมืองนะฮะ ผมก็มองแล้วมันไม่มีแล้วก็ ตัวนายกก็มีเรื่องที่ ไอ้ยิ่งทรัพย์สินเยอะนี่รายการเยอะนี่ยิ่งมีปัญหาเยอะนะฮะ
ครับ
แล้วก็ไอ้เรื่องที่มาของทรัพย์สินที่ถือมาต่างๆมันก็มีปัญหาอยู่แล้วแล้วก็ยังกระบวนการของรัฐบาลนโยบายที่เสนอมาแต่ละอันนี่ก็สุ่มเสี่ยงที่จะไปทำให้อายุสั้นไปทั้งนั้นอ่ะ
ฮะ
นอกจากคาสิโนยังมีอีกเรื่องหนึ่งเรื่องไอ้พรบว่าด้วยไอ้ ธุรกิจการเงินอ่ะ คือเป็นพรบที่ลุกเงียบนะฮะ
ไอ้ฟอกเงินใช่ไหมที่เขา
ไม่ใช่แม่ธุรกิจการเงิน
ธุรกิจการเงิน
คือเขาจะมาออกกฎหมายเพื่อที่จะ ต่อไปก็จะยึดอำนาจ ทั้งของกลตของใครอะไรทั้งหมดไปเป็นของธนาคารชาติเนี่ยไปอยู่ในกระทรวงการคลังหมดอ่ะ
อ๋อ ครับครับ
แล้วก็จะได้ออกออกพอมีอำนาจตามกฎหมายไอ้ฉบับที่เขาร่างมาแล้วก็จะไปออกเงินดิจิตอลจะไปทำเงินอะไรไปปั่นเล่นอะไรต่างๆเขา
ทำเงียบๆด้วยนะ
ในทางเรื่องการเงินอ่ะนะโดยอ้างว่าจะเป็นศูนย์การเงินโลกเนี่ย
ครับ
มันจะทำให้ความสุ่มเสี่ยงของความมั่นคงสถานะการเงินของไทยที่มั่นคงมาตลอดเนี่ย มันจะพบหายนะเอาอะนะฮะไอ้นี่ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่แรงนะฮะแต่ว่าพอดีมันเป็นเรื่องที่อาจจะเหมือนเข้าใจยากกว่าคาสิโนหน่อยแต่ว่าผมว่า
ฮะ
ทางพรรคพลังประชารัฐประชุมกันเมื่อวานนี้ก็สรุปแล้วฮะก็บอกว่าเราจะคัดค้านทุกรูปแบบ จะเริ่มคัดค้านตั้งแต่วันนี้ แล้วเป็นขั้นตอนไปสภาไปอะไรก็คัดค้านไปเรื่อยจนสุดท้าย ถึงที่สุดแล้วต้องส่งศาลรัฐธรรมนูญ ก็ต้องส่ง เพราะขัดรัฐธรรมนูญแง่ๆด้วยนะฮะ
เฉพาะตัวเรื่องของบ่อนนะบ่อนคาสิโนและพนันออนไลน์ที่อาจารย์ไพบูลย์บอกว่าพลังประชารัฐจะเริ่มวันนี้นะ ผมถามอีกครั้งให้แน่ใจถ้าให้อ่านใจเขานะอ่านใจตั้งแต่ ผู้มีบารมีพ่อจนมาถึงลูกที่เป็นนายกจนกระทั่งสมาชิกพรรคเพื่อไทยทุกคนเห็นม็อบแบบนี้แล้วปากกล้าขาสั่นพับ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 เลยไหม
เขารอไปตามสถานการณ์
เขาปรับเปลี่ยนอีก
ก็ ก็เหมือนดูเปรียบเทียบไปก็เปรียบเทียบกับ เอ็ม โอ ยู สองห้าสี่สี่ได้ เอ็ม โอ ยู สองห้าสี่สี่ ตอนนั้นก็จะตั้งคณะกรรมการให้ได้แล้วล่ะนัดเลยสองอาทิตย์หน้าต้องเดินหน้าเต็มที่อะไรต่างๆนะ แต่พอม็อบเริ่มเคลื่อนอะไรต่างๆนะ พี่สุนทพี่สันติก็เริ่มออกมาแล้วนะอะไรต่างๆนะ แล้วฝ่ายทางพรรคพลังประชารัฐก็ถล่มด้วยข้อมูลทีมวิชาการกันเต็มเหนียว มันเขาก็เริ่มเริ่มหยุดละไม่กล้านะไม่กล้าที่จะตั้งคณะกรรมการนะแล้วก็เริ่ม เริ่มพูดน้อยลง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  แล้วจนถึงเดี๋ยวนี้ก็ไม่กล้าทำอะไร
ไม่พูดละเรื่องเรื่อง เอ็ม โอ ยู ไม่พูดแล้ว
ไม่กล้าขยับอะไร พอไม่กล้าขยับอะไร นั่นก็คือตัวอย่างนะที่จะมาเทียบกับคาสิโนเหมือนกัน มันอยู่ที่พลังของการที่มาค้าน นะฮะ ถ้า มาค้านแล้วมีน้ำหนักมามีตลอดนะฮะแล้วเขาก็เช็คตัวเขาเองของเขาก็ปวกเปียกจะแย่อยู่แล้วอะฮะฮะ มันมันก็จะยังจะ ยังจะมาชนกระแทกกับพลังสังคมอย่างนี้ แต่ถามผมในฐานะผมเป็นนักการเมืองฝ่ายค้านนะ ผมท้าอยากให้เขาชน ลองชนกับพลังประชาชนดูที่
นี่ไง ผมกำลังถามอยู่นี่
<laughs> จะได้ไปเร็วขึ้น
พออาจารย์พูดปุ๊บผมถามอย่างนี้คุณผู้ชมผมผมผมจะถามอย่างนี้ว่า
จะได้ไปเร็วขึ้นมาท้าทาย
ถ้าเขาดึงดันนะถ้าเขาดึงดันนะจะเอาตัวพรบ
เออ
ที่กฤษฎีกาคณะพิเศษทำเข้าสู่การประชุมของครม.ดอกแรกก่อนยอมรับหลักการเสร็จแล้วโยนไปให้สภาแล้วหวังว่าสภาจะแก้เช่น
แก้ในชั้นกรรมาธิการ
ตัดห้าสิบล้านออกตัดนู่นตัดนี่ออกอาจารย์คิดว่าพอถึงตอนนั้นถ้ากระแส ประชาชนแบบไม่เอายังไงก็ไม่เอาม็อบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บพรรคร่วมรัฐบาลจะทิ้งเขาไหม
คือมันมันจะมีพฤติการเหมือนกันกับ ก็ เอ็ม โอ ยู นั่นแหละนะ คือไอ้ทิ้งกันมันก็คงไม่อย่างนั้นอ่ะแต่ผมว่า รัฐบาลนี้หรือตัวนายกเนี่ย มีโอกาสจะไปด้วยหลายสาเหตุอยู่แล้วล่ะ นะ คือถ้าเป็น คนก็คือมีโรคเยอะ
คือจุดสลบเยอะ
นะ จุดสลบเยอะ
อ่า
ไอ้ไอ้ที่พูดถึงนั่นคือจุดหนึ่งนะ
ฮะ ฮะ
แล้วแล้วมันยังมีจุดอื่นอยู่อีกแต่มันมันทั้งหมดมันจะร้อยเรียงแล้วมันจะไปกระตุ้นกันไอ้เรื่องชั้นสิบสี่ก็ มาเรื่อง ที่ดินอันพายเนี่ยเอาเข้าจริงๆอาจจะ ได้เห็นไปถึงศาลรัฐธรรมนูญหรือเปล่าก็ไม่รู้นะนะแล้วก็เรื่อง อ่า อ่าอะไรฮะเรื่องคาสิโนนะฮะคาสิโนนี่ทั้งมวลชนทั้งกฎหมายข้อกฎหมายทั้งคนที่เป็นห่วงเป็นใยประเทศนะฮะออกมานะ มันทั้งหมดมันก็จะส่งผลให้ให้เรื่องต่างๆมันขยับเข้าไปสู่ ความเขาเรียกอะไรจุดที่ทุกคนอยากได้ก็คือ รัฐบาลนี้ นายกคนนี้พอสักที
ครับ
จบ
ครับ
ยุบสภาเลือกตั้งใหม่
ฮะฮะอ่ะ
นะ แต่ว่าอยู่ดีๆให้เขายุบสภาเขาไม่ยุบหรอก
ครับ
แต่เขาจะมีปัญหาที่ลุมเล้าจนกระทั่งไม่มีทางออก
ครับ
ไม่มีทางออกเขาก็จะยุบ
เพราะฉะนั้น
แต่ผมผมสามารถพูดได้อย่างเดียว ความรู้สึกผมนะ หนึ่ง ไม่ได้แก้รัฐธรรมนูญหรอกผมพูดไปแล้ว ไม่ได้แก้รัฐธรรมนูญหรอกรัฐบาลเนี้ย
ครับ
สองคาสิโน ไม่สำเร็จหรอก ไอ้ธุรกิจการเงินก็ไม่สำเร็จ นะรัฐบาลไปก่อน
รัฐบาลไปก่อน
ไปก่อน
นะแต่จะไปด้วยเรื่องอะไร
เพราะเพราะผมรู้เรื่องเรื่อง นิติบัญญัติอยู่แล้วขั้นตอนในการออกกฎหมายอะไรต่างๆมันมีขั้นตอนเยอะ
ครับ
นะฮะแล้วกระบวนการต่างๆทั้งหลาย มันไม่สามารถทนรอไปจนถึงจุดนั้นได้หรอก ไปก่อนนะ
ถึงแม้ว่าผู้ที่ยืนอยู่เบื้องหลังที่เราพูดกันมาตลอดเนี่ยจะรู้สึกว่าเต็มเปี่ยมด้วยอำนาจจะรู้สึกว่าสามารถที่จะคุมสถานการณ์อยู่ก็ไปเหรอ
เขาคิดโดย เป็นความคิดเขา แต่ความจริงมันไม่ใช่อย่างนั้น เขาไม่ได้คุมอย่างนั้น
ไม่เบ็ดเสร็จเด็ดขาด
ไม่เบ็ดเสร็จเด็ดขาดเขาไม่ได้มีอำนาจอย่างนั้น เขากำลังประเมินตัวเองผิด
สนับสนุนโดย มียูสุคอลลาเจน มีคอลลาเจนไตรเปปไทด์ type ทูคอลลาเจน และวิตามินซี อร่อยรสส้มไม่เหม็นคาว